สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงเกศกัญญาแก้วเกต นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนเมืองเฉลียง วันนี้เรามาจากชุมนุมยุวไทยพวน โรงเรียนเมืองเฉลียงค่ะ วันนี้เราจะมาฟังคุณตายงกระบาย บ้านอยู่อยู่บ้านเลขที่
หนึ่งหกหก
หนึ่งหกหก หมู่สาม ตำบลหาดเสี้ยว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ที่บ้านหาดสูงค่ะ เราจะมาฟังตา
เออ
เทศฟัง
เรื่องมัดถี
ท่องกัน
เทศน์ลาว
เทศน์ลาว กัณฑ์
มัดถี
มัทรี แต่ภาษาไทยพวนจะฮ้องว่ามัดมัทที
อืม
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
เอาเลยเนาะ
นี่จ้ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอันสัตว์โตใดหากนำไปฆ่าตายง่ายไว้เหนือแผ่นดินได้กัดกินกวดกวนหยาดตีนมือขาดไปมาแล้วจาอันว่ามหาราชเจ้ากะเพสีก็บอกปากตานเจรจายังถ้อยคำอันใดอันหนึ่งแก่ราชมัทธีเทวาข้าไว้สมเด็จมหาราชเจ้าโหโสอันว่าโทษอันใดข้าน้อยมัทธีหากกระทำผิดทุจริตบ่ประมาทสมเด็จมหาราชเจ้าจึงบ่ปากตานเจรจายะถาวันโนเหมือนดังบาดเจ็บเหลือแหงปืนตำแทงดินดันผิดปวดทั่วทั้งเทียงปัสสามีทุกอันใดบ่ได้เห็นหน้าลูกกำพร้าทั้งสองเหมือนดังเสียบด้วยปืนผิดเล่มขนาดบัดนี้สมเด็จมหาราชเจ้าก็บอกปากตานเจรจากับดอมผู้ค้าจักคำอันนี้ก็เป็นทุกข์ยิ่งขนาดปัดปวดคำในจิตเหมือนดังมาเสียบด้วยยาพิษเล่มทวนสองเป็นดังทุกของยิ่ง อดสู่สิ่งเสมอตาย และนาพี่ว่ามหาราชเจ้า เว้าดอมผู้ค้ามาสัตโต อันว่ามาสัตเจ้า ผู้ว่านางโศกเศร้าโศกา นำสองบุตรตา ลูกแก้ว เจ้าเจ้าให้คืนหุ่งบ่ไหว พญาจึงทำอุบาย กำหาบยังนาง ให้เบาบางลงเสีย ยังโศกเศร้าผิวเหลือง บุญเฮือง ทิราช มัทธิดูลาเจ้ามัทธิ สืบซอย นางนาน้อยเผิงแพง สีสมแสง ยศยิ่ง นางแก้วกิ่งลาสมัทธิ ราชบุตรี เป็นลูกสาวสีพญามามัทราช แต่ เศร้านางก็เฮาป่าหาหัวมัน ลูกใหม่ เฮาไป ไว้เป็นอาหารเป็นที่นาง ก็เคี้ยวมานี่นำคำแล้วเคี้ยวมาเหือน รัศมีเดือน ดาวดู มากห้อยว่านางลิงหลาก หลายประการ ในป่าหิมพานต์ แหล่งลา เหียนย่อมเหียนย่อมมีคนกาและดีแท้ดีหลี คือว่าลัดสีและพานป่า ทิพยาธร พเนจรใน ป่าไม้ เข้าใกล้แล้วก้าวมายา หลิวสองตา ยิกคิ้วฟาดแม้นว่านางกระทำสันใด ไผก็บ่ฮู้ แม้นว่านางลิ้นสู้ไผก็บ่เห็น บัดนี้มาเว้าอยู่แจ้วแจ้ว ให้หาลูกแก้วสันใดนี้จา แล้วมากล่าวหาวิงวอน เป็นเพราะว่ากู ปะพระนคร มหา มาบวชสร้างผนวดบวชเป็นสีน้องมัทที มาดูหมิ่นบ่ จำบ่ยำเกง เหตุว่านางมากระทำกลห้องให้เมื่อกูจักเสวย คนเมืองลาดเป็นเท้าอาจหรือสา กูเอานางมา บ่ได้ผาดมวยกาวาดเหนือดิน พระนรินทร์จัก กระทำบ่ขาดมี ชีวิตขาด ตายไป แท้ดีลี แลนา มัทธี ดูละนางลาสมัทธี ก็หูจักนาง ก็ทั้งยาก ก็เห็นลายหลาก ประการ ในป่าหิมพานต์ แหล่งลา เป็นต้นว่าลัดสีและพานป่า คนหายและทิพยาธร ไปโคจร ป่าไม้ เฮาไกลแล้วต่อแย่มือขวาบายแก่งเสือ เฮาแนบเนื้อ นอนดอม พระนครก็บ่ฮู้แม้นว่านางลิ้นสู้ไผก็บ่เห็น บัดนี้ตะวันแลงตกต่ำไกลคำบ่แลง สามิ อิทธิโยนามะคือว่าผู้หญิงทั้งหลายอันมีผัวก็ดี บ่มีผัวก็ดี ละไว้แล้วยังลูกแก้ว แห่งตน เข้าไปสู่ไพศาล แต่เศร้า จึงเฮามาในกาละเมื่อคำมีสภาวะปานดังนางนี้ก็มีในโลก นี่แหละแท้ดีหลี นางจักมีใจคึดหอดถึงยอดแก้วสายสมร นางท่อไปโคจร แอวเล่น ใจนางบ่ประสงค์ดอมเฮา จัก สิ่ง นางเที่ยวคืนมา เมื่อค่ำด้วยลัดสีเดือนดาวบัดนี้นาง สหาวดังบ่ยำอันคนทั้งหลายหากว่าไว้ มาได้แก่น้องมาที แท้ดีลี และนา กูจักอุปมาเปรียบเทียบดังนี้เจ้ามาที สีโหอันว่าราชสีจะหนีจากดอยเพราะว่า ดอยนั้นบ่มีธรรม ป่าจักหนีจากน้ำเพราะว่าน้ำนั้นบ่มีหวัง สมณะจักหนีจากคู เพราะว่าคูนั้นบ่มีปัญญาอันกว้าง จักหนีจากต้นไม้และว่าไม้นั้นบ่มีกิ่งงาสาขา สร้างจักหนีจากเถื่อนเพราะว่าเถื่อนนั้นบ่มีไม้บง ลาสะหง จากหนีจากสาเพราะว่าสานั้นบ่มีดอกบัว ผู้หญิงจักหนีจากผัว เพราะว่าผัวนั้นบ่มีพญาอันกว้าง อันนี้ คำโบราณเพิ่นว่าไว้ก็มาได้แก่น้องมาที ใส่ว่าการดีสัก หยาด โอ้ยหนอ นางมาเทีย เมื่อรัศสียังเสวยราช เสวยพลราชเป็นเจ้า ปราสาทเมืองแก้วประเสไส กูจักให้พวกหลวง กูฟันห้อย กูจักให้พวกน้อยกูพัน ขอพัน ฟันเป็นบันเป็นห่อน แท้ดีลี และนากำบ่มีพญากำหาบขนาบไว้กลัวนาง เมื่อ มืดมัวบ่หูจัก ลูกหักแก้วเสน่หา นางพญาได้ยินคำท้าวกล่าวถึงบอก ข่าวสารแก่พญาว่าตะหวัง ข้าไว้บุพพิเจ้า อยู่เก้าเหนือควัน เนื้อ เนื้อเนืองนั้นเหลืองแล ทุกแห่งเท้าเดินมาในห้วยห้อง ลำธารจักเพื่อจักกิน ยังน้ำตะหวังอันว่าพระจอมไตรนอไทย มิคานว่า ได้ยินเสียงราชสีห้องคืนเสือโคร่งตื่นเนืองนั้น เสือเหลือง วัดแวดล้อมเต็มไพ หัวใจจักขาด แตกสลายเพราะเนื้อเนื้อหายเบียดเบียน ข้าคอยกระทำเพียรมาขี้คอย ขี้คอย จึงมาหอด ซอยศาลา บัดนี้พระเจ้าอยู่หัว จงใจเบียดเสียดตาสังผู้ข้า ว่าลิ้นสู้จากพระเมืองพระบุญเนืองเจ้าฟ้า จงยังคำผู้ข้ามาทีนี้แต่นา พี่ว่าข้าจงใจ คิดหายต่อทิพยาธร พเนจรใน ป่า กลัวแล่นหลากหลายประการกระทำมิจฉาจาร อันบ่เป็นบุญข้าน้อยเจ้ามาทีขอ สัตว์พระจอมธรรม เหนือเก้าผู้เป็นเจ้าเป็นผัว ดังว่า เล่นสู้แท้ดี และนา รัศสีและพานป่า คนหายและทิพยาธรพเนจรใน ป่า เข้าใกล้แล้วธรรมายา ลิงสองตา มือขวากวด กวกกวดยิกคิ้วฟาดเหนืองนั้น กะ ว่ากระทำอันใดไผก็บ่ฮู้ข้าเล่นสู้ไผก็บ่เห็น พระเป็นเจ้าดังข้า เล่นสู้แท้ดีหลี ใส่การดีสัก หยาดมาละเจ้าแข่งคำคัด บัดนี้ ผู้ข้าขอกินน้ำสาบก กดให้ใส่ตัว พระเจ้าอยู่หัว มีใจจงเสื่อ เมื่อนาอยากกินอยากกินแหนง ได้ก็ข้าเทินพี่ว่า ข้ายังได้กระทำกรรมอันเลี้ยวลับดอมมหาราชเจ้า ดังนั้นจงให้พวกหลวง มหาราชเจ้า ได้พอห้อยให้พวกน้อยมหาราชเจ้าได้พอพัน ฟันห้อยบันห้อยทอน พี่ว่า บ่มีดังนั้นข้า ผู้ข้าขออายุมันแสนปีจะได้ขาด อย่าได้ขาดอย่าได้ขาดดังคำปรารถนา เทียมบาทา พระบาท ห้อยศาสตร์อยู่ เฟื่อแฝงพระจอมแห่งผู้วนาถสิทธิราชในธรรม ให้ข้าจำนำแรงลาทุกไฟฟ้า ให้หายอันตาย ก็บ่ฮู้การเล่นสู้ข้าก็บ่เคยผู้ข้าท้อหูว่า เมื่อ เมียมาแต่น้อย เป็นเมียมาแต่น้อยเป็นคอยกับสมภาร พระผู้บานเจ้าฟ้า อดโทษคอยเมตตาแก่ข้าเป็นเมียกำพร้าอยู่กลางไพ อันไปแสวงหาหัวมันและลูกไม้ เอามาไว้ใส่จังหัน พระจอมธรรม คอยเมตตา อดโทษแก่ข้าน้อย ปางเดียว ก็ข้าเทิน บุพพิต มิตตังอันว่านิมิตเกิดมีมากเห็นลาย เห็นลากแท้ในใจ ลงไหลมา อยู่ไหมในป่า ภูกะสัง ขนิธิตัง คือว่าเสียมอันคม คอยขาดก็มาหลุดสุดตกหาย สายกะเสาไม้ ห้อยบ่า ไว้ก็มาคิด เสีย แท้ดีลี และนา ตะว่าในกาลเมื่อนั้น อกผู้ข้าก็สะบั้นสั่นสาย ข้าก็ยกมือ ถวาย ใส่เก่า นบนอบเจ้าเทวบุตร หาพำพร้อมนมัสการ อันตา โย อันตายอย่าได้มาไกล พระบุญเหือง นอเท้า อยู่แดนดาวคีรี รัศสี อย่าได้ผาทา เสือป่า อย่าได้ลาวี แด่สองกษัตริย์ตา พี่น้องอันอยู่แห่งห้องศาลา ก็พึ่งบุญ บารมี คำสวัสดีด้วยอนุภาพอันผู้ข้าจักขอไว้แต่ ก็ข้าเทินอันว่าพระจอมธรรม ที่ลาดข้าน้อยปรารถนาดังนี้มิขาอันว่าเนื้อขะนองโต ขนาดคือว่าลัดสีเสือโคร่งและเสือเหลือง มานอนเนืองยาย หยาด มาขุดขาดต้นทางที่ข้าจักมา ตะวันตกต่ำ เฮายามค่ำลาตี ราชสีก็หนีจาก ข้าก็เคี้ยวขืนมาเมื่อค่ำเคี้ยวค่ำมาเหือน ด้วยรัศมีดาวดูยากลำบากแท้ดีหลี จังมาหอดพระเวสสันดร สำนิกร ใส่โทษ ว่าเล่นสู้จากผัวขวัญพระจอมธรรมเจ้าฟ้า ข้าน้อยขอสุมาจงปานียกโทษหายโหดน้องกำพร้าปางเดียว เอวัง วัตเตในเมื่อถ้อยคำดังนั้น อันราชมัทรีกล่าวไว้ดังนั้นตัดทัตตวา กล่าว จนะคดีประมาณ ข้อนั้นแล้ว เจ้าก็บ่ปากตานเจรจา กับดอมนางพญาจัก สิ่ง ตาบต่อท่อตะวันแรงพายผ่อง ทุกที่ส่องสาลา นางพญาห้องไห้ ลำไหลไปมาจึงกล่าวคาถาว่า อาจาริยามานะโล ดังนี้บุตตาดูลาลูกหัก แม่ทั้งสองอาหังอันว่าแม่ก็ บ่ตานยอมอุปถากลูกแก้ว พระและมัวขวัญ เหมือนดัง สายหนุ่มบริบัติครูบา อาจารย์ สนิตินี้ แม่ก็ยังอด กล่าวสัตดา ปะริ หิตวาแม่ก็ นุ่งหนังเสือ อัน พิเศษถ้าหลงเพศเป็นลัทสี มีพรหมจารี บ่ประมาท คนควายหาลูกไม้และหัวมัน หลายๆวันก็ยังบ่ทุกข์ เหตุว่า หักเขือเจ้าทั้งสอง ก็แม่นา หริหาหริทัง อันว่า ขมิ้นอันนี้หอม เหลืองหอมสุดขนาดเป็นเครื่องอาบแก้วกิ่งสายใจ แสงโสแสงห้อง แสงห้องห้องหอม ซื่นม่วง หมื่นและกาสม สมอและลูกไม้เก็บได้นำมา ส่องเสน่หา แม่ไปดีอยู่แต่ที่ใดนั้นจา คัตติญาข้าไว้ลัดสี ข้าเจ้าตนเป็นเงาแห่งศาลา พุทธิตวา มหาราชเจ้าจงเสวยหยังหัวบัว หัวใหญ่นำมิมใส่เจือจานกับทั้งมาจับง่าย สุดยิ่ง ลูก เรียกลูกแก้วกิ่งกินดอมปะทะมัง ยังดอกบัวบาน เลิศแล้วให้แก้วกิ่งสาลี ยังดอกสมุดบาน แบ่งซอย ให้แก่นางนาฏน้อยกันหา มหาราช จงหลิงดูยังสองเสน่หาแก่นไห้ หัดดอกไม้เกษา ฟ้อนไปมาองอาจยัวละญาติลีลา เจ้าจึงฟังยัง เสียงขับแห่งนางกันหานาฏน้อย ขับเฮามาวีวอนขับเสียงอ่อนเสียงกลม ควันพิลมถึงขนาด วันนี้ข้าก็บ่เห็นลูกน้อยนาฏสองคนนั้นจา มายังอันว่า เฮา เจ้าทั้งสอง ปัปพะสิตวา อันสาวเมืองว่าหายบ่ดี จึงขับหนี้มาบวชอยู่ในป่าใหญ่ ไผ่เขียว ผัวเมียเดียว ลูกน้อย ยังเสาะหาหัวมันและลูกใหม่ ได้แล้วมาสู่กันกิน สุข มีสุขและมีทุกข์เสมอกัน ข้าก็หากเป็น ข้าก็หากไปปะ ลูกไว้ในศาลา อันว่าสัตว์โตใด มากุมเอาลูก มากุมเอา ลากเฮาป่าไปกินแล้วก็แม่ลืออันว่าผู้ข้า ห้อยว่าได้ด่าคำหาย แก่สมณพราหมณ์ตนอุตตมะ ยิ่งยวดสร้างผนวดตามวิสัย อันบ่ดีอันบ่มีโทษอดเยืองยากกะทำเพียร อันได้สูตรได้เฮียน ถึงขนาดไหนศาสตร์ก่อนภายหลัง ด้วยเวลังคืนขอบ บาปหายตอบสนองตน ปัสสามีข้าก็บ่เห็นหยัง ลูกหักทั้งสองคือว่าท้าวสลี อาจ นางนาฏน้อย กันหา ในเมื่อลาดมัททีห้องให้ไปมา มหาสัตโต อันว่า มหาสัตว์เจ้าก็บ่ตามเจรจา ปัตตวา นางก็ไปหอดจอดถึงในศาลา ที่ใดนางก็บ่เว้น ทุกเส้นหญ้าภูผา นางก็บ่เห็นสองพิมพาเจ้า แม่ ลูกแก้วแต่มาเมือง นางพญาจึงกล่าวคาถาว่า อิเมลุกขาอันว่าไม้ทั้งหลายฝูงนี้คือว่า ไม้สมภูและไม้ว่าเปงอาและยางอาย